เยาวชนหัวใจสีขาว ไร้เดียงสาบอบบางจริงใจ วันเวลาเติมแต่งเรื่องราว ของชีวิตให้เป็นไปผ่านพ้นคืนวัน หากมีไฟส่องทางสว่างทั้งรอบกาย หัวใจก็คงไม่มืดมน หากเยาวชนสนใจทำสักนิดหนึ่ง ชีวิตคงก้าวไป คงสดใสไร้มนทินทำความดีด้วยใจ เพื่อความดีงอกงาม เดินหน้าก้าวต่อไป เยาวชนไทยหัวใจสีขาว วันเวลาที่ผ่านพ้นไป บางสดใสบางมืดมนไร้หนทาง มีทางเลือกถูกผิดให้เดิน ให้ฉุกคิดก้าวไปด้วยใจของตัวเรา หากมีไฟส่องทางสว่างทั้งรอบกาย หัวใจก็คงไม่มืดมน หากเยาวชนสนใจทำสักนิดหนึ่ง ชีวิตคงก้าวไป คงสดใสไร้มนทินทำความดีด้วยใจ เพื่อความดีงอกงาม เดินหน้าก้าวต่อไป เยาวชนไทยหัวใจสีขาว
ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายสัญชัยขวัญมา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านยางวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต7ครับผม
ครับ รู้สึกยังไงครับที่ได้ทำเรื่องโครงงานเกี่ยวกับเหล้าบุหรี่ครับ
รู้สึกยินดีและดีใจมากที่ โรงเรียนบ้านยางวิทยา ได้รับความอนุเคราะห์ จากสำนักงานองค์กรงดเหล้า ให้ดำเนินการ ทำโครงงานคุณธรรมต้านภัยยาเสพติด ดีใจมากครับ
ครับ แล้ว ได้รับงานนี้แล้วได้มีการดึงชุมชนดึงองค์กรอื่นๆเข้ามีส่วนร่วมยังไงบ้างครับ
กิจกรรม ของเรา ได้ดำเนินกิจกรรมดึงองค์กร เข้ามาส่วนร่วม หรือเข้ามามีส่วนร่วมนั้น เราก็ได้ประชุมปรึกษาหารือกับคณะคุณครู ว่าโครงการนี้โรงเรียนบ้านยางวิทยาเนี่ยจะดำเนินกิจกรรม โดย มอบหมายภารกิจ แล้วก็แต่งตั้งคณะกรรมการที่เกี่ยวข้อง แล้วก็มีฝ่ายต่างๆโดยเฉพาะเรื่องการ ประสานงานกับองค์กรที่เกี่ยวข้อง เกี่ยวกับเรื่องการแก้ปัญหายาเสพติดเช่นโรงพยาบาลชุมพวง สถานีตำรวจอำเภอชุมพวง และทั้งกำนันตำบลนนยอและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนนยอ และก็ทั้งผู้ใหญ่บ้าน ในเขตบริการของโรงเรียนบ้านยางวิทยาและก็ แจ้งให้กับผู้ปกครองนักเรียนทุกคนที่เกี่ยวข้อง ตั้งแต่ชั้นป.4 ถึงชั้นม.3 ให้มาร่วมกิจกรรม และที่สำคัญนั่นก็คือ ทางโรงเรียนมีเขตบริการของวัด มีอยู่2วัดด้วยกันคือ วัดบ้านยางและ วัดอโศการาม
ครับ
ซึ่งโรงเรียนก็ได้มอบหมายภารกิจให้กับคณะครูบาอาจารย์และผู้เกี่ยวข้อง และการสร้างเครือข่ายไปยังโรงเรียนอื่นนั้น ผมเองก็ได้ประสานกับท่านผู้บริหารโรงเรียนเครือข่ายให้ส่งคณะครูและก็นักเรียนที่เกี่ยวข้อง นะครับมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
ภาพรวมของงานวันนี้เป็นยังไงบ้างครับเป็นไปตามเป้าที่เราวางไว้ไหมครับ
วัตถุประสงค์ของการดำเนินกิจกรรมวันนี้รู้สึกพอใจมากและก็บรรลุวัตถุประสงค์เพราะได้รับความร่วมมือจากคณะครูบาอาจารย์จากผู้ปกครองนักเรียนตลอดจนลูกๆนักเรียนทุกคน และนอกจากนั้นยังได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลชุมพวงซึ่งได้ส่งคณะเจ้าหน้าที่มาให้ความรู้กับนักเรียนและนอกจากนั้นก็ได้รับความร่วมมือจากสถานีตำรวจอำเภอชุมพวงได้ส่งคณะวิทยากร ที่มีความรู้และมีความเข้าใจ นะครับเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดและที่สำคัญนะครับทางคณะ โรงเรียนได้รับการให้เกียรติจากท่านกำนันตำบลนนยอท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนนยอและก็ พระครูวิจักรปัญญาภรณ์พระครูอโศกศิลกรซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดนอกจากนั้นเราได้รับความร่วมมือจาก ท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ และนอกจากนั้นโรงเรียนก็ได้รับความร่วมมือจากท่านผู้บริหารโรงเรียนเครือข่ายที่เราได้เชิญมานะครับ และวันนี้ที่สำคัญก็คือมีพระอาจารย์ธินกรนะครับ ซึ่งเป็นพระที่มีความรู้มีความสามารถมาให้ความรู้กับลูกๆนักเรียนนะครับ ก็ทำให้การอบรมวันนี้ประสบความสำเร็จและเด็กก็มีความสนุกสนานในการทำประกอบกิจกรรมครับ
ครับแล้วถ้าปีหน้ามีโอกาสจัดอีกเราจะมีการปรับปรุงอะไรแก้ไขอะไรบ้าง
สำหรับตัวนี้นะครับ อันนี้เราจะมีคณะกรรมการประเมินผลวัดผลนะครับ เราจัดกิจกรรมตั้งแต่เช้า เราจะเห็นว่ากิจกรรมแรกนะครับ กิจกรรมความรู้ อันนั้นเราได้รับความรู้จากคุณหมอ และกิจกรรมที่2ก็คือความรู้จากทางสถานีตำรวจอำเภอชุมพวง
ครับ
และกิจกรรมที่3นะครับ ก็คือกิจกรรมพระอาจารย์ธินกรให้ความรู้นะครับ นอกจากนั้นนะครับ ก็มีกิจกรรมจากคณะสำนักงานองค์กรงดเหล้าก็มาให้ความรู้ ถือว่าเป็นการเติมเต็มนะครับ ประกอบกิจกรรมได้อย่างสมบูรณ์ ซึ่งโรงเรียนบ้านยางวิทยานั้นเรามีกิจกรรมที่สำคัญที่เราได้ดำเนินการแล้ว อย่างเช่น กิจกรรมรณรงค์ต้านยาเสพติด กิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติดกิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
กิจกรรมการสร้างเครือข่าย หรือกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชน ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สำคัญ
ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ